มีประเด็นอะไรบ้างไม่มีมั้ง มีมีประเด็นป่ะ ลุงป้อมพูดไปแล้วไม่เหรอ พูดเมื่อวาน
ได้มีการ พูดคุยกันบ้างคะถึงประเด็นกระแสข่าวดังกล่าว
เอาไงนะเดี๋ยว คำถามว่าไงนะ เมื่อวานพลเอกประวิตรก็ตอบไปแล้วนี่
แนวโน้มเรื่องการปรับครมว่าตำแหน่งเก้าอี้มันว่างมันเยอะว่างมันสี่แล้ว มีโอกาสที่จะปรับครมไหมคะในช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว
เท่าที่ฟังจาก พลเอกประวิตรพูดเมื่อวานนะท่านก็บอกว่าการปรับครม.ก็ต้อง รอให้ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะ กลับมาทำหน้าที่ถึงจะเป็นคนปรับนะ
การที่พลเอกประวิตรพูดแบบนี้แสดงว่าพลเอกประวิตรมั่นใจว่าศาลนี่คือลุงตู่จะได้กลับมาใช่ไหมคะ
ก็จะตอบมันก็คงไม่ได้อะแต่ว่าพูดในหลักการไงว่าการจะปรับครม.ตอนนี้เนี่ยในฐานะที่ ท่านเป็นนายกรักษาการ ใช่ไหมท่านก็ไม่อยาก ไม่อยากทำสิ่งนี้น่าจะเป็นน่าน่าจะเป็นเรื่องที่ท่านรอให้ท่านนายกกลับมาเป็นคนทำนะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นอีกอย่างหนึ่งว่า ท่านพลเอกประวิตรนะก็ ทำอะไรท่านก็ต้องให้เกียรติ ท่านนายกท่านพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วนะก็ต้องมีการพูดคุยกันตลอดนะเรื่องสำคัญสำคัญแบบนี้นะครับ แต่ก็ทราบครับว่าแต่ละพรรคก็จะมีมี รัฐมนตรีที่ต้อง อยู่ปฏิบัติหน้าที่หรือว่าลาออกไปนะครับมีตำแหน่งว่างอันนี้เราก็ทราบอยู่แล้วนะครับก็คงเป็นเรื่องที่ทางผู้ใหญ่ ทุกพรรคนะครับก็คงจะมาพูดคุยกันต่อไปนะครับ
ตรงนี้คือพลเอกประวิตรนี่คุยกับพลเอกประยุทธ์แล้วใช่ไหมคะว่ารอให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยมาปรับ
ก็คงตอบแทนไม่ได้นะไปถามท่านแล้วกันแต่ก็จะก็แสดงให้เห็นว่ามันก็การทำงานก็ต้องให้เกียรติกันคุยกันนะครับ เพื่อหมายถึงทุกพรรคนะหัวหน้าพรรคทุกคนแล้วก็ ท่านนายกแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องที่เป็นผู้ใหญ่ที่จะต้องตัดสินใจเรื่องนี้ก็จะคุยกันนะครับ
ถ้าถามถึงความจำเป็นในในภาวะการขณะนี้เนี่ยตำแหน่งครมที่ว่างอยู่จำเป็นจะต้องรีบแต่งตั้งเข้ามาไหมคะท่าน
โดยส่วนตัวนะผมก็มองว่าตอนนี้รัฐบาลก็ทำงานได้อยู่แล้วขับเคลื่อนได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ มีการทดแทนกันได้อะในในช่วงช่วงที่ที่รัฐมนตรีช่วยหรือรัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่งอยู่หน้าที่เนี่ยนะฮะก็ยังพอทำงานได้นะก็อยากให้ความ มั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่า เราทำงานได้นะฮะณองค์รวมของของครม.แล้วก็มีการ ช่วยกันทำงานหรือเรียกรักษารักษาราชการแทนใช่ไหมคำนั้นก็ยังทำได้อยู่นะครับ
แบบนี้ก็คือเหมือนกับว่าอ่าโควต้าของพปชรที่ว่างสองเนี่ยก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องปรับใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าปรับก็ปรับพร้อมกันหมดเลยทั้งสองตำแหน่ง
ผมไม่ทราบจริงนะอันนี้เดี๋ยวรอให้ประชุมกรรมการบริหารพรรคก่อนนะครับ ก็ว่างมาตั้งนานแล้วนี่ไม่เป็นไรหรอก นะ ก็ยังทำงานกันได้
แสดงว่า แสดงว่าหัวหน้าพรรคทั้งประชาธิปัตย์แล้วก็ภูมิใจไทยเองก็อาจจะมีคุยคุย ทางลุงป้อมบ้างแล้วก็รอลุงตู่มา
เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเข้าใจว่าคงมีการพูดคุยกันแต่ผลสรุปเป็นยังไงผมไม่ทราบจริงนะครับก็ต้องรอให้ ท่านนายกนะครับ กลับมาทำหน้าที่ได้ตามปกติและคงจะมีการหารือกันอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เท่าที่ฟังสัญญาณจากพลเอกประวิตรนะเมื่อวานท่านก็บอกว่ายังไม่มีการปรับครม.นะครับ อยากให้ทุกคนตั้งตั้งใจทำงานทำหน้าที่ให้ดีที่สุดกันต่อไปก่อนนะครับโอเคนะครับ